เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ HMS Trenchant เป็นหนึ่งในเรือดำน้ำชั้นทราฟาลการ์ที่น่าทึ่งที่สุดของราชนาวีอังกฤษ ซึ่งปฏิบัติภารกิจลับในมหาสมุทรลึกมากว่า 30 ปี มีบทบาทสำคัญในสงครามเย็นการลาดตระเวนและการรบทางยุทธศาสตร์แม้จะไม่ได้ปรากฏในข่าวบ่อยนัก แต่เบื้องหลังของเรือลำนี้เต็มไปด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง พลังทำลายล้าง และประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่ง HMS Trenchant เป็นเรือดำน้ำลำที่ 5 ในจำนวน 7 ลำของชั้นทราฟาลการ์โดยถูกสร้างขึ้นที่อู่เรือ Vickers Shipbuilding and Engineering Ltd ในเมืองบาโรอินเฟอร์เนส ประเทศอังกฤษเริ่มสร้างในปี 1986 และปล่อยลงน้ำในปี 1988 ก่อนจะประจำการอย่างเป็นทางการในปี 1989 โดยมีหมายเลขระบุเรือคือ S91 จุดประสงค์หลักขององค์การสร้างเรือดำน้ำชั้นนี้ก็เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านยุทธศาสตร์ให้กับราชนาวีอังกฤษโดยเฉพาะในช่วงที่สงครามเย็นยังคงดำเนินอยู่ ความยาวของ HMS Trenchant อยู่ที่ประมาณ 85 เมตร และกว้างประมาณ 10 เมตร ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ผ่านเครื่องปฏิกรณ์โรลส์รอยซ์ PWR-1 ซึ่งให้พลังงานอย่างต่อเนื่องและสามารถดำดิ่งอยู่ใต้น้ำได้นานเป็นเดือน โดยไม่จำเป็นต้องลอยขึ้นผิวน้ำเพื่อเติมเชื้อเพลิง ระบบขับเคลื่อนนี้ทำให้ Trenchant มีความคล่องตัวและสามารถเดินทางได้ด้วยความเร็วสูงถึง 30 นอตในใต้น้ำในด้านอาวุธ HMS Trenchant ติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดจำนวน 6 ท่อ ขนาด 533 มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงตอร์ปิโดรุ่น Superfish ได้ตอร์ปิโดรุ่นนี้มีความแม่นยำสูง สามารถทำลายเป้าหมายทั้งเรือผิวน้ำและเรือดำน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวด Tomahawk Land Attack Missile TLAM ได้อีกด้วยซึ่งมีระยะยิงไกลถึง 1,600 กิโลเมตร ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายบนบกจากใต้ทะเลได้อย่างแม่นยำ ห้องควบคุมและระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ HMS Trenchant ถือว่าล้ำสมัยในยุคของมันระบบโซน่าแบบ Active และ Passive ช่วยให้สามารถตรวจจับเป้าหมายใต้น้ำได้ในระยะไกล พร้อมระบบสื่อสารที่ปลอดภัยและสามารถรับคำสั่งจากศูนย์บัญชาการกลางได้จากทุกมุมโลก นอกจากนี้ยังมีระบบนำทางแบบ Inertia และ GPS ผสมผสาน ทำให้การเคลื่อนที่ของเรือดำน้ำมีความแม่นยำสูงมาก ภายในตัวเรือดำน้ำ HMS Trenchant แบ่งเป็นส่วนต่างๆ อย่างเป็นระบบเริ่มจากห้องนอนของลูกเรือห้องควบคุมห้องเครื่องยนต์ไปจนถึงห้องเก็บอาวุธโดยรองรับลูกเรือประมาณ 130 นาย ซึ่งทุกคนต้องผ่านการฝึกฝนที่เข้มงวด และต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน การอยู่ใต้น้ำเป็นเวลานานจำเป็นต้องมีวินัย และมีสภาพจิตใจที่มั่นคงเพราะบางภารกิจอาจต้องใช้เวลานานหลายสัปดาห์หรือแม้กระทั่งเดือน ในประวัติการปฏิบัติภารกิจของ HMS Trenchant มีหลายเหตุการณ์ที่น่าสนใจหนึ่งในนั้นคือการที่เรือลำนี้เคยเข้าร่วมภารกิจลาดตระเวนในมหาสมุทรอาร์กติก โดยสามารถทะลุน้ำแข็งขึ้นสู่ผิวน้ำในบริเวณขั้วโลกเหนือ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของโครงสร้างตัวเรือ และประสิทธิภาพของระบบนำทางที่สามารถพาเรือผ่านสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดของโลก อีกหนึ่งภารกิจที่ได้รับการเปิดเผยในภายหลัง คือการเข้าร่วมในปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายในตะวันออกกลาง โดยใช้ขีปนาวุธโตมาฮอคซึ่งแสดงถึงบทบาทของเรือดำน้ำในการเป็นกำลังรบเชิงรุก ที่สามารถโจมตีจากระยะไกลโดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถตรวจจับได้ทัน แม้ HMS Trenchant จะได้รับการยกย่องอย่างมากในด้านประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือ แต่ก็เหมือนกับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์รุ่นก่อนๆที่ต้องเผชิญกับความท้าทายในการซ่อมบำรุงและค่าใช้จ่ายที่สูง โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับเรือดำน้ำรุ่นใหม่อย่างชั้นแอสติลที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าและมีประสิทธิภาพสูงกว่า HMS Trenchant จึงมีกำหนดปลดประจำการในปี 2025 ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดยุคของเรือดำน้ำชั้นทราฟาลการ์อย่างเป็นทางการ ในช่วงท้ายขององค์การปฏิบัติหน้าที่ HMS Trenchant ได้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของยุคสงครามเย็น ที่ยังคงสามารถรับภารกิจที่ทันสมัยและซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นเครื่องยืนยันถึงการออกแบบที่ยอดเยี่ยมของวิศวกรอังกฤษ และการฝึกฝนอย่างเข้มงวดของลูกเรือราชนาวี นอกจากบทบาทในสนามรบแล้ว HMS Trenchant ยังถูกใช้ในการฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพเรือประเทศพันธมิตร เช่นสหรัฐอเมริกา แคนาดา และออสเตรเลียเพื่อเพิ่มความร่วมมือด้านยุทธศาสตร์ และแลกเปลี่ยนความรู้ทางเทคโนโลยี ซึ่งมีส่วนสำคัญต่อการรักษาสันติภาพทางทะเลในภูมิภาคต่างๆทั่วโลก แม้ว่าเรือดำน้ำจะเป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่ลึกลับและไม่ค่อยได้รับความสนใจจากสาธารณชนเท่าไรนัก แต่ HMS Trenchant ก็เป็นตัวอย่างขององค์การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี วิศวกรรมและความกล้าหาญของมนุษย์ที่ปฏิบัติงานในโลกใต้น้ำ ที่เต็มไปด้วยแรงดันความมืดและอันตรายจากศัตรูที่มองไม่เห็น ในช่วงปลายปี 2023 HMS Trenchant ได้กลับสู่ฐานทัพดีวอนปอร์ตเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อเตรียมการสำหรับการปลดประจำการ ซึ่งในพิธีอำลามีอดีตลูกเรือและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของราชนาวีมาร่วมแสดงความเคารพ และระลึกถึงภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของเรือลำนี้ตลอด 34 ปีที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญ หลังจากการปลดประจำการส่วนประกอบภายในของ HMS Trenchant จะถูกนำไปวิเคราะห์และใช้เป็นข้อมูลสำหรับการพัฒนาเรือดำน้ำในอนาคต เช่นระบบควบคุมระบบขับเคลื่อนและวัสดุโครงสร้างที่สามารถทนต่อแรงดันสูงและอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในที่สุดเรื่องราวของ HMS Trenchant ได้กลายเป็นตำนานอีกบทหนึ่งของราชนาวีอังกฤษ ที่แสดงให้เห็นว่าแม้จะอยู่ในความมืดมิดของก้นมหาสมุทร แต่ก็สามารถมีบทบาทสำคัญในการปกป้องประเทศชาติ และรักษาสันติภาพของโลกได้อย่างเงียบงันและมั่นคง